ประเทศไทยมีประชากรกว่า หกสิบแปด ล้านคน และในทุกๆวันมีขยะที่เกิดจากเศษอาหารจากเรามากมาย สิ่งเหล่านี้อาจจะไร้ค่าในสายตาของคนทั่วไป แต่สำหรับคนคนหนึ่งกลับมองว่ามันไม่ได้ไร้ค่า และสามารถต่อยอดมาเป็นธุรกิจได้
ตั้งแต่เด็กๆเนี้ยค่ะเราก็เห็นว่าเออคุณพ่อไปทำงานไปหาเงินมาแล้วเงินเหล่านั้นน่ะเอาไปทำอะไรบ้างก็คือซื้อของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยแหละก็คืออาหาร ถ้าเกิดว่าอาหารมันเป็นปัจจัยที่สำคัญน่ะทำไมเรากลับไปทำงานอย่างอื่นเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยมาซื้ออาหารถ้าทุกคนเนี่ยได้พึ่งพาตัวเองสร้างอาหารของตัวเองโลกมันอยู่ได้แต่ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยมุ่งหน้าแต่การหาเงินโลกมันจะต้องมีวันสิ้นสุดแน่ๆผัก DONE เป็นธุรกิจเพื่อสังคมที่มีเป้าหมายอยากจะให้คนเมืองเนี่ยอยู่แบบพึ่งพากับธรรมชาติมากขึ้นโดยผัก DONE เนี่ยก็จะมีเครื่องมือแล้วก็มีองค์ความรู้ที่จะช่วยแนะนำแล้วก็ช่วยส่งเสริมการจัดการขยะสดเปลี่ยนให้เป็นสิ่งที่มีค่าเป็นปุ๋ยหมักที่จะบำรุงดินได้ต่อไปค่ะอ๋อก็เป็นพนักงานบริษัทธรรมดาเนี่ยแหละค่ะทำอยู่ได้สามปีกว่าๆแล้วก็ออกจากงานมาแล้วก็อยากจะมาลองทำตามฝันดูค่ะก็เลยลองปลูกผักปลูกเห็ดทำอะไรที่พึ่งพาตนเองแล้วเราก็คิดว่าเออเราจะขายผลิตภัณฑ์เหล่านั้นผ่านกระบวนการเรียนรู้นั้นนะเราก็ค้นพบว่าการบำรุงดินเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะเป็นรากฐานที่ดีของการเพาะปลูกเลยเราก็เอ๊ะจะทำอย่างไรที่เราจะพึ่งพาตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะแต่ว่าได้บำรุงดินด้วยเราเห็นว่าตลาดหรือว่าร้านอาหารใกล้เคียงเนี่ยมีเศษอาหารจำนวนมากแล้วก็เขาก็ถูกทิ้งไปอย่างไร้ค่ามันก็เกิดเป็นไอเดียว่าเศษอาหารเนี่ยมันสามารถจะเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักได้เอาสิ่งของเหล่านั้นเนี่ยที่คนไม่ได้เห็นค่าแล้วมาเปลี่ยนให้มันมีคุณค่าในผืนดินของเรามาบำรุงฟื้นฟูให้ผืนดินเนี่ยมีชีวิตมากขึ้นเนี่ยค่ะจากจุดจุดนั้นเนี่ยก็ไปไปเก็บขยะมาเป็นเวลาหกเดือนไปเอาขยะทุกวันเนี่ยค่ะการที่เราไปเก็บในรูปแบบของขยะสดเนี่ยมันทำให้เราต้องไปจัดการวันต่อวันเราไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงของสังคมรอบรอบข้างเลยอย่างเงี้ยด้วยความที่ที่ปรึกษาของผัก DONE นะคะแกมีนวัตกรรมที่เป็นกล่องหมักเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นนวัตกรรมที่สามารถให้แต่ละบ้านเนี่ยจัดการขยะสดได้ตั้งแต่ต้นทางเลยทำให้เขาได้เรียนรู้ในการจัดการนั้นด้วยแล้วเราก็ไม่ใช่แค่คนเก็บขยะอีกคนนึงอีกต่อไปอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราเป็นคนเหมือนเป็นคนเชื่อมให้คนเมืองเนี่ยได้ได้ได้ลงมือจัดการได้ลงมือรับผิดชอบต่อขยะของตัวเอง เขาได้เห็นกระบวนการการเปลี่ยนแปลงจากขยะที่มันเหม็นเน่ากลายเป็นเป็นดินที่มีชีวิตชีวาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้เอาไปใช้ มันเป็นธุรกิจที่เชื่อมโยง คนกับธรรมชาติ แล้วก็ได้จัดการลดขยะให้ไม่เป็นภาระต่อโลกด้วยค่ะ ทัศนคติต่อขยะเนี่ยก็เราเห็นในสมาชิกของผักDONEที่เริ่มเปลี่ยนไปว่าแต่ละคนก็จะรู้สึกว่าเขาไม่อยากทิ้งขยะสดให้เป็นภาระของคนอื่น เพราะเขารู้ว่ามันมีการจัดการได้ สิ่งที่ผักDONEก็อยากจะอยากจะให้คนเห็นภาพอะค่ะ ก็คือจริงๆแล้วขยะมันมีคุณค่าถ้าเราจัดการได้อย่างถูกวิธี อย่างถ้าขยะสดซึ่งเป็นจุดโฟกัสของผักDONEนะคะ ถ้าเราคัดแยกขยะสดออกมาจากขยะอื่นๆ มันทำให้ขยะอื่นๆสะอาดด้วย แล้วก็จัดการได้ง่าย สามารถเอาไปทำประโยชน์อื่นๆ คนก็จะไม่รู้สึกรังเกียจ แล้วก็ขยะสดเองเนี่ยมันเอามาทำปุ๋ยหมักเนี่ยเป็นปุ๋ยที่ที่ดีอันดับต้นๆเลย แล้วมันก็ช่วยฟื้นฟู มันไม่ใช่แค่ธาตุอาหารในดินเท่านั้นเอง แต่ว่ามันเป็นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไปฟื้นฟู ไปวางรากฐานในดิน คือประโยชน์มันมหาศาลมาก ผักDONEก็ได้ความกรุณาแล้วก็ได้พันธมิตรที่ดีมากๆนะคะ ตั้งแต่จุฬา Zero Waste ก็คอยสนับสนุนผักDONEตลอดมาค่ะ ก็เวลามีงานอะไรก็จะชวนผักDONEไปออก แล้วก็มีมูลนิธิเกษตรกรรมยั่งยืน โครงการสวนผักคนเมืองค่ะ เป็นที่เริ่มต้นที่ได้ให้ผักให้ผักDONEเนี่ยได้ลงมือไปเก็บขยะเป็นครั้งแรก แล้วก็เกิดแรงบันดาลใจต่างๆต่อมาจากนั้นค่ะ มูลนิธิรักอาหารหรือว่า เอส โอ เอส นะคะ Scholar of Sustenance ทาง เอส โอ เอส เองเนี่ยก็จะทำงานเรื่องของเศษอาหารที่ยังสามารถทานได้อยู่ ก็คืออะไรที่ยังทานได้ก็เอาไปให้คนที่เขาไม่มีได้ได้ทานเนี่ยค่ะ พวกเศษอาหารที่เหลือทิ้งจาก โรงแรมร้านอาหารที่มันเป็นของดีๆอยู่เอาไปให้คนได้อิ่มท้องเนี่ยค่ะ ส่วนผักDONEเองก็จะทำเรื่องของขยะที่มันไม่สามารถทานได้แล้ว เราก็จัดการก่อนที่มันจะต้องไปเป็นปัญหาในบ่อฝังกลบค่ะ มันเป็นธุรกิจที่เชื่อมโยงคนกับธรรมชาติ ได้ทั้งแก้ปัญหาสังคม แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำด้วยก็คือการทำเรื่องของความมั่นคงทางอาหารเนี่ยค่ะ เราใช้ขยะเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องมือที่จะนำพาให้ให้คนเนี่ยมีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้น แล้วก็เอาสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นเนี่ยกลับมาให้เกิดประโยชน์ เหมือนสร้างพื้นที่สีเขียวในใจของคนเพิ่มมากขึ้น